เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นสอง part ที่สองนะครับผมก็ อ่ามาแล้ว part ที่สอง
เดี๋ยวจะเอารถไปที่บ้านเดี๋ยวจะไปสลับไอ้ไอ้เรื่องกับกัน
วันนี้ก็ รู้ๆกันอยู่นะครับผมว่ามันคืออะไรนะ
คุณโลกี
ใครที่ไม่รู้ว่า part ที่สองผมทำอะไรย้อนกลับไปดูได้นะครับ อันนี้เป็น Add-on Grammar นะครับผมเป็น
วันนี้
เอ่อคล้ายๆ Night Vision อ่ะ
ขับรถไปบ้าน
อืม
นั่นก็ไม่แบบนี้ว่าแต่มันก็ต้องไป
นั่นแหละ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันนะครับผม และผมได้ทำการไปลง add-on อย่างหนึ่งมา นี่ เห็นไหมฮะ ไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจะง่ายต่อการสำรวจอย่างมากนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเดินหาถ้ำก่อนแล้วกันนะฮะ night vision เราก็มีนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็มีนะฮะ damage ไม่ลดอ่ะ แต่แกมแกม่ามันสว่าง เอ้ยมันสว่างนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้สว่างขนาดนั้นนะครับผม อย่างนั้นมันก็สว่างอะ แต่ค่าความหิวยังลดเหมือนเดิมนะฮะ อุ้ย แร่เหล็กครับ ผมพยายามให้มองที่มืด เอ่อ ให้เห็นหน่อยนะ เขาเรียกว่าไงดีอะ เออ มองที่มืดได้นั่นแหละนะครับผม เดินหาถ้ำก่อนตอนเนี้ย เห็นไหม ไม่มี damage อะไรเลยครับ สบายจัดอ่ะ อันนี้มันนบ ช่วงนี้ติดแบบตกปลามากเลยนะครับผม ถ้าใครรู้ part ที่สิบแล้วก็ ก็ ก็คงจะเห็นแล้วแหละนะครับผมว่า ตอนนี้ผมได้ทำเบ็ด Heaven Rod เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยนะ ใช้เวลาในการทำนานมากครับผมกว่าจะได้ทำอ่ะ เบ็ดต่อไปคือ no มันอ่านว่าไงวะ no leaf เหรอ no leaf no life อะไรเงี้ย เออ เบ็ด no life level ห้าร้อยนะครับผม อันต่อไปนะ ซึ่งก็อีกนานครับผม ตอนนี้ผมเพิ่งเลเวลตอนไม่เล่นมาเมื่อกี้ เมื่อกี้คือ เอ่อ บ่ายสาม ช่วงประมาณบ่ายสามสี่สิบนะครับผม เลเวลสองร้อยสิบห้าแล้ว ซึ่งก็ ตอนนี้คูณสองมันไปแล้วไง มันก็ไม่ ไม่น่าแล้วแหละ น่าจะได้ยากแล้วนะครับผม โอ้โห ใต้น้ำมันจะมองเห็นไหมเนี่ย เชี่ย สว่าง เออ บ้านผมเขาปีดอกันเนี่ย ปีดออยู่เนี่ย เลือดไม่ลดครับผม ชิวๆอ่ะ ขาอากาศหายใจก็ไม่เป็นไรเลยนะครับผม อ๋อ แต่ถ้าออกตรงนี้มันมืดเลยนะ ซึ่งก็ อืม นั่นแหละ ผมก็ไปฟาร์มมาเรื่อยๆครับผม สำหรับแมปตกปลานะ ช่วงนี้ก็อาจจะสลับสลับกันบ้างอะเนาะ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเน้นถ่าย เอ่อ ฟิชหรอกนะครับผม เพราะว่าผมทำเองเลยดีกว่าเนาะ ไม่ ไม่อยากมาทำพร้อมคลิป เพราะว่าคลิปมันนานไง และแถมเวลาอัดคลิปมันกระตุกมากเลย ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันชอบมีปัญหาเนี้ย อืม แปะไฟสักนิดนึงนะครับผม จะได้ไม่มืดเกินนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะขุดลงเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอให้มันพ้นน้ำตรงนี้ไปก่อน โอเค แปะไฟสักหน่อยก็ได้นะครับผม ไปขุดดิ่งเลย ย้ำนะครับผมว่าไม่ตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะเนื่องจากว่ามันดีอะ แสดงว่าลงลาวาก็ไม่น่าเป็นอะไรครับผม มีวิธีเดียวคือทับคิวนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานนี้ผมจะต้องใช้เปิดโหมดคำสั่งอีกแล้วนะครับผม เพราะว่ามันไม่สามารถตายได้นะ แต่ผมไม่เอาแอดออนนี้ออกอะ มันไม่ตายแน่นอนครับผม อื้อหือ ขออภัยฮะ มืดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวแปะไฟให้ก่อนนะ อุ้ย เจอเหล็กพอดีครับ พูดไป ไม่ครับ นี่ผมจะไม่ค่อยอัดนานแล้วนะ เพราะว่ามันอัดนานก็เหมือนที่ผมพูดไปพาร์ทที่แล้วแหละครับ ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเยอะ ก็เลยเอาพอประมาณแล้วกัน พอประมาณของผมคือประมาณสักสิบห้า สิบ สิบห้าถึงสิบเจ็ดนาทีเนี่ย จะราวๆนี้นะครับผม ก็โอเคแล้วอะ แต่เดี๋ยวผมค่อยเปิดโหวตอีกทีนึงนะครับผมว่าจะให้เอาแบบกี่นาที สิบ สิบห้าถึงสิบเจ็ดนาที สาม เอ่อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาที หรือว่าสุดท้ายคือ สามสิบห้านาทีนะครับผม ผมไม่ ไม่ให้เกินกว่านั้นนะ เอ่อ เอาตรงๆนะ วาย ยี่สิบสอง พอดีที่สุดแล้วครับผม สำหรับในการหาเพชรนะ วาย ยี่สิบสอง ครับผม ผมสังเกตหลายคลิปเลยเวลาผมพูดอะ มันจะพูดเบา เพราะว่าผมชอบเอามือไปอุดอันนั้น รู รูในการพูดอะ มันช่วยไม่ได้อะ ผมเล่นแบบนี้ เล่นในมือถือมันต้อง มันต้องไปไปอุดมั่งไงใช่ไหมอะ อันนี้ผมยกมือขึ้นอยู่นะครับผม ไม่รู้เสียงมันเป็นยังไง แต่ผมสังเกตจาก part ที่แล้วนะ เสียงมันแบบ มันเหมือนอยู่ไกลมากเลยครับผม เออ เหมือนถ่ายแบบ เรียกไงเนี่ย ว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
จัดตารางเรียนเหรอลูก
แป๊บหนึ่ง มีดีเลยนะเนี่ย อันนี้ไปลง add-on มาแล้วครับผม อ่ะ เดี๋ยวรอดูได้เลย อ่า เห็นไหม เนี่ยไปลงมาแล้วนะครับผม เอ่อ ถ้าเราจะลงไปจริงๆ ผมว่ามันต้องลึกกว่านี้ด้วยนะ อันนี้ไม่ได้ลง add-on แร่มาแล้วนะครับผม ก็เลย เนี่ยมันลื่นขึ้นอ่ะ อุ้ย ถ้าเจอลาพีสแสดงว่าใกล้ๆเนี่ยมันจะมีเพชรอยู่นะครับผม ถ้าเอาตามเวอร์ชันเก่าๆอะนะ ไม่เจอแร่อื่นเลยฮะ นอกจากเหล็กเนี่ย อืม พี่ฮะ มาไหนก็ได้ พี่แร่ <laughs> โย่ ผมอยากเจอถ้ำมากเลยตอนนี้ สงสัยมันคงถึงเวลาแล้วแหละ ฮ่าย ต้องใช้สเต็ปนี้ เปิดอาณาเขต เรียบร้อย เปิดอาณาเขตแล้วครับผม สเปกเตเตอร์นะ อ่ะ ทีนี้หาถ้ำมา ถ้าเราตรงมา โอ้ มันตรงไกลเลยครับ กว่ามันจะถึงถ้ำอ่ะ ซึ่งในระหว่างเนี้ย นี่ ตรงนี้เป็น Mineshaft นะครับผม ซึ่งก็ กว้างไหมอ่ะ โอ้ ก็โอเคอยู่นะ อันนั้นอะไรอ่ะ กรงสปาวเหรอ อันนี้ไม่รู้ อ่ะ มา มาเกิดตรงนี้เลย มันจะกระตุกกระตุกหน่อยนะ ตอนเพิ่งมานะฮะ มันเหมือนมันเพิ่งเจเนเรตอ่ะ อ่ะ ดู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  เดี๋ยวให้มอนเตอร์ยิงดูครับผม เอายิงกันเองเฉย เอาปล่อยเข้าไป รางผมเก็บไว้แล้วกันนะ เพราะว่าผมจะ พยายามไม่เสกแล้วกัน เออ ผมจะพยายามไม่เสกนะ อะไร อะไรเนี่ยเราอะ อะไรเนี่ย ฮะ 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 อะไรเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับผม เหมือนที่ผมบอกเลย ว่าเลือดไม่ลด คือจกตกจากที่ไหนก็ตามไม่ลดแน่นอนครับ ทุกสาเหตุบรรพการ ที่ทำให้ตาย มันไม่ตาย แต่ไฟหน่อยนะ อุ้ย ถ่ายปกหน่อยแล้วกัน ไม่อยากถ่ายตอนจบคลิป มันนั้นเกิน โอเค ไป เราไปถ้ำปกติดีกว่าครับ นี่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเรา อะไรเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลงลาวาให้ดู เห็นไหมฮะ เลือดไม่ลดใดๆทั้งสิ้นครับผม โอ้ย แต่ลาวาบังจัดอ่ะ อ่า เจอกรงสปาครับผม ในกล่องมีอะไรมั่งเอ่ย โอเค มี อันนี้มี โอ้ ดีอยู่นะ กล่องไม้ไม่ต้องหรอกครับ ผมไม่ได้ใช้อะกล่องไม้ อุ้ย นี่แหละ การพาวเดอร์ได้ใช้ครับผม เก็บไป เก็บ เก็บไปเถอะ เรารู้กันอยู่ว่าไว้ทำอะไร น่าจะทับคิวได้ใช่ไหม อันนี้ไม่ชัวร์นะ มันเป็นความชินครับผมในการแบบ แปะไฟอะเนาะ เผื่อคนดูมองไม่เห็นครับผม ผมพยายามแปะไฟให้นะ โอเค ผมว่านะ เราจะต้องอยู่ในเหมืองกันอีกแหละนะครับผม พาร์ทหน้าเนาะ โอ้โห มันยังไม่จบครับผม เพราะว่าเรายังไม่เจอแร่เพชรเลยนะครับผม ของอะไรต่างๆก็ยังไม่ได้ทำนะครับผม ก็นั่นแหละ ก็ใน part หน้านะครับผม เดี๋ยวเรามาลงเหมืองกันต่อนะครับผม ให้ดุดันนะครับผม อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะครับผม ดูซิว่าจะเจอแร่เพชรหรือไม่นะฮะ เอ่อ เดี๋ยวก่อนไปผมขุดแร่นี้หน่อย แร่ redstone ขุดตรงนี้เลยนะครับผม อืม แล้วก็ลงไป สวัสดีพี่ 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 สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับพี่ มานี่หน่อยเร็ว โดน ขวานอรหันต์หน่อยพี่ ขวานอรหันต์น่ะ ไอ้นี่ก็ด้วยเนี่ย โอเค เออ ไม่ โอเค โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม บาย